เสร็จแล้วค่ะ ตามไปดูตามไปดูเดี๋ยวไม่ทันกันเนาะ ลืมเลยหาไม่เจอ ว่าทำไหม ไปดูอันเก่าไม่มี เลยเอาคิดว่ายังไม่ทำยังไม่ลงเหรอลาวกาชาด ใช่เหรอ แล้วก็ได้ดาวโจนสตาร์อีกเมื่อคืนก็เข้านะคะสองเด้ง ให้ไป45มี3ด้วย ออก53เนาะ
Spin a bit of a web of deceit for to get my dad here today,
53 ชุดวินเราเจาะเข้า
ably assisted by my uncle here.
53 นะ
But
ให้ไป
he thinks he's coming down for
43หรือ 45นะ
<laughs> the
ให้ไป43 เนาะ
Small Visitor Centre of the Year award with his wife for a buffet lunch,
ใช่ไหมคะ ให้ไป 43 อ อก 53
and he's going to be extremely surprised when he sees us, I think.
ไปสองเด้งอยู่เนาะ อ่ะลองดูอีกลาวกาชาดเมื่อคืนนี้อะไรเข้ามั่ง <laughs> หรือว่าไม่เข้าสักตัวนึงโอ้ยงงจำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้ นอกจากจะไปดูย้อนหลังอีก นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนกันนะ ว่าจะเขียนลงไปด้วย แต่ว่าตัวเจาะไม่ไอตัวรูดไม่เหมือนกันก็เลยไม่นี่นะคะ นะ ไอดาวโจนสตาร์น่ะ มันเยอะไป เยอะไปนะคะ เพราะว่าชอบทั้ง6ทั้ง4เนาะ ก็เลยเอาไปอย่างนั้นเลยเนี่ย ขีดเส้นใต้นะคือตัวชอบนะคะ นะ ตัวเน้นตัวฟันเราเนาะ อันนี้ตัวกันตัวที่ลงอะ ตัวกันนะคะ
Wow.
เอาประมาณนี้นะคะ แต่ก็ชอบศูนย์อยู่ศูนย์เอาวันนี้ดีกว่า โอ้ยแต่ก็เยอะไปเนาะ แล้วแต่จะเลือกกันนะคะ ดูดิ ขีดมันก็หมดเนาะดูดิ <laughs> จะเว้นไม่รู้กี่ตัว โอ้ยตายแล้ว ขีดก็หมดอะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ค่ะอ่ะ ชอบตัวไหนก็เลือกเอาก็แล้วกันนะคะ เลือกจิ้มเอาลุ้นเอานะคะ ว่าจะเลือกเอาตัวไหนแค่แนวทางนะคะ ไม่เข้าไม่หลุดนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะนะ ไปลุ้นด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ